ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องอนันต์นกเขาใหญ่ครับผม EP นี้ก็ พาพี่พาน้องมา ต่อนกอีกเช่นเคยครับเป็น EP แรกครับผมของปี 69 ครับผม ปีแรกต่อครั้งแรกของปี 69แล้วครับผม วันนี้ ฉายเดียวครับวันนี้ก็เลิกงานดึกครับผม เลิกงาน ทำงานประจำครับก็ เลิกกะมาก็ พักผ่อนครับผม วันนี้เอาเป็นเจ้า ปิ่นมาครับผมเจ้าปิ่นมาไล่ซะหน่อย มาแถวๆนครชัยศรีครับผมวันนี้ เลิกการเลิกงานมาก็ พักผ่อนนะครับผม มานี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับผม ไม่ได้มานานแล้วนกก็รู้สึกว่าจะสีเงียบๆนะครับผม ไม่มีเสียงนกขันนะครับสายแล้วครับวันนี้ออกมาก็8 โมงกว่าแล้วครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ8 โมงกว่าแล้วนะ เห็นเขาเลือก คูหาเลือกตั้งอยู่ น่าจะ8 โมง 8 โมงครึ่งแล้วครับผม ก็ไม่ได้ยินเสียงนกขันสักตัวเลยนะครับผม นกป่าไม่มีเสียงขันเลยนะครับ อากาศเย็นสบายครับวันนี้ครับขี่รถมาก็ เย็นสบายดีอะ ไม่พูด พร่ำทำเพลงครับ เบาๆหลายย้ายห้างครับผม เราจะใส่เช็คเบิ้งนกอยู่นี่ครับจักใหม่นึงครับผม เสียงอยากที่ใส่ล่ะ นู่นครับผม เสียงเพลงอยู่นู่น หาครับผมเดี๋ยว ใส่นกกันครับผมพี่น้อง โอเคครับ แต้มแหลกมายังสวยงามครับผม มาไว้จบไว้ครับ ไม่ถึง10 นาที เหยียบคอนในครับผม แต้มแรกมาไม่ถึง10 นาทีครับเหยียบทีแรกเหยียบบอลลันครับผมบ่ได้หยอด ผมบ่ได้หยอดน้ำมันมากครับผม สวยครับผมเหยียบ สวยๆเลย ชัดสวยๆครับผมเอาไปกดอยู่รถครับผมพี่น้อง เร็วชิมเร็ว เจ้าปิ่นครับผมวันนี้ หมายนครชัยศรีครับผม แถวหลัง วัดหลวงพ่อสมหวังนี่แหละครับผม เตรียมแรงมากแบบ สวยๆเลยครับผม โอ้นกกำลังถ่ายคนครับ หมายเลขแต้มแรก หมายแรกกามานะครับพี่น้อง ตัวผู้ตัวเมียบุนี่ ตัวผู้ครับตัวผู้ น่าจะเป็นนกเสียงเล็กนะ พี่นะ ทีละลูก เต็มแรงครับผม สุดยอด นี่ครับพี่คู่อ่างครับผม คู่อ่างเสียงหนีครับผม เดี๋ยวนำคู่อ่างนี่ครับผม นี่ ผมใส่เจ้าปิ้นไว้นะครับผม ว่า สาวกล้องหลุดครับลูกกล้องตก อันนี้หลุดครับผม นี่ครับผมใส่เจ้าปิ้นไว้นี่ มีนกคู่อ่างอยู่นี่ครับผม นี่ครับอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพัง เอาเจ้าปิ้นลงมาพังปะเนี่ยกันครับผมเราจะมาใส่ต้นไม้ ใส่ต้นไม้นี่ครับผม รอลุ้นว่าคู่อ่างจะมาก ขึ้นบอกครับผม อ้าวเดี๋ยว เอาจะปีนลงมาพังปะเนี่ยกันครับผม สิมานั่งคู่อ่างครับผมพี่น้อง นี่ครับรอลุ้นครับผม ครับใส่ จะปีนไว้ก็ไผ่นี่ครับผม นี่นกเขาแล้วครับผมเสียงเล็ก ว่าสีใส่น้ำคู่อ่างผมรู้คู่อ่างที่ใส่ มีเสียงใหญ่ๆสองคน ผมใส่ต้นคูนมอย่อมขยับเข้ามาครับผม เราใส่น้ำคู่อ่างอยู่นี่ครับ 2-3 คำครับ3 คำ 4 คำนี่แหละ คู่อ่างจักไปใส่ มีเสียงหน่อยเขาอยู่นี่ เอาล้อรุ่นครับผมมาสิมันบ่
โอ้ยสวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีครับจันแว่น
โอ้
มาจากไหนครับนี่
ย โอ้ยมาจากไหนหมาไหลหมาไหล โอ้ยจากนั่นตัวเสหมากันครับค่าเดียวนี่แหละ
<laughs> มายัง
ยังครับยัง
โอ้เพิ่งมาเห็นบ่
โอ้ เหนียวเหนียวเหนียว
นกหลายเหนียว
นกไหลบอกว่าอ่างคือบ่เข่าดอกว่ะ
จังหวะ
แปลกขึ้นกัน
มันมานี่ผมใส่เสานั่นบ่มื้อเช้านี่ มันมาคุยไอ้ป้ายม่วงนั่นล่ะมันก็ย้อนกลับมันบ่เข้าไปนั่นแหม
พี่คู่ด้วยกันเด็กปลายสักมาเนี่ยปัดฮอบไปใส่มันคือบ่เข่านก แปลกขึ้นกันโอ้ยเหยียบดีได้ขอมาขามไปก่อนจะขามไปหาที่แรกเขาเห็นมันก่อน ตัวแดงๆหางกินบักเนี่ยพอดีมอไซค์คันนี้มามันเดี๋ยวประกาศน้ำกลนบักนี้มาโอ้ตัวนี้เขาผูกไว้ตัวไปตาให้เนี่ย
เต เต
ตัวบักนอนอยู่นานอยู่นั่นเขาผูก
ไอ้หมอนั่นแหละบักแดงๆกับขาขาวหางจินหางโตขาวที่มันคักอยู่เนี่ย
โซ่ไว้ เนื้อบักแดงๆเนี่ยนั่นผูกหน้าหางเกียนๆไทยลังอานนั่นนะเยื่อไอ้ข่อยดีได้ข่อยมาขามไป
มึงนี่เขามึงโค้งเขาหวงแต่มันมีนกที่เขาหวง
เขาจะไปทางไหนวะเนี่ย
ไปพี่แล้วออมไปพี่
ลงถูกล่างหรือเปล่า
ออมไปพี่ พี่
ไป
ออมไปพุ่นจุดอยู่พี่ เดี๋ยวสิพาเขาซอยไปภูมัสยิดพุ่น
ไปรถ ไปน้องกันว่าต้องไม่มา
ไปโอเคครับผม
ไปเรื่องมัดหลังต้องไม่มา
เดี๋ยวรอรุ่น ศูนย์งานมาสมทบกัน
โอ้จะนั่นตัวใส่หมากันพาเดียวนี่แหละ
<laughs>
ดีเนี่ยคนว่าขามไปพอเห็นมันก่อนซื้อ
ผมก็บอกว่าให้มาคราวนี้
บอกจะให้ผมไปสีใส่บังป้าซักไม่เห็นบอกตัวคู่อ้างอ่ะนะ
เออ
แต่ตัวขาวสองตัวมันเฮาอยู่แต่เขาอื่นเขาบ้านมันกับเขาไปนะเขาต้องเขานะ
เออ เออ
นั่นแหละ แต่ตัวมันนอนเนี่ยเขาผูก
เออ
เป็นตะยัน
เนี่ยมันอยู่นี่คู่อ้างมันมาแก้วนี่ฮอนนี่
มันว่าเขา
ผมบอกให้เจ้าใช้ต้นซักนี่ ผมจีข้านขามไปยังวะ
นี่ข่อยใส่หนีว่าขันมันว่าเขาอยู่บนข้างโค้งบอกเสียงน้อยก็อยู่หันมันว่าเขาไป
อ่ะไป
โอเคครับ
ครับผมโอ้สี่เป่าว่าแล้วเสานั่น
มาแล้วครับผม
บ่มีพลาดสี่เป่าไว้อ่ะ
จากนั้นสี่เป่าให้หมานคัก้
โอ สุดยอดสุดยอด
โอ้จอมมูหนึ่งสุดยอดครับ
คู่ดีเนาะนกหน่อยตัวนี้เนาะ
โอ้ มันคู่อ่างบ่คือยังเสียงก๊อกก๊อกก๊อก
กอกกอกกอก จังหวะ
มันสิหลายคำอยู่บ่ แต่มันอ่างนี่โอ้หาคำหมดเลยนี่
เออ
เห็นยกปีกก็เคพนมพร้อมโอ้คือมันกากแดดก็บ่รู้จัก
มัน <laughs> มันมีริวอยู่นี่
นั่นเฮ้ยใส่ผ้าตา แต่ผ้าตามันริ้วอาจารย์นั่นบัดนี้เอ๊ะ
จังหวะ
เดี๋ยวตัวตะกดเด้อ
บ่ได้หาอันมีริวอีหลี
ดีจ้ะยานยี่ดอกเนาะมันมาขันมันมาหอดมันเหยียบ โอ้เหยียบ
แม่น
ที่แว่นเลี้ยวตันบอกครับสะพายตาสีจันจันอยู่
มันมีริวอยู่ตัวนี้นั่นเสียงนี่ล่ะนี่
เอ้ย ครับมันสิได้จำแต่นั่งกับสิตัวกันแต่เลี้ยงนกเต็มเฮี้ยนอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอาลูกเหรอเอายังมากันลูกเหรอหมูหนึ่งเหรอ เฮ
50 บาทโอ้
้ยก็ไปกินควายแต่กินแข้งนี่เปียง ปัญหามัดเลยพอลูกพอ้
เอ ยหามัดให้เขาเนี่ย มานะครับท่านแว่นโอ้
มานะครับหมูเจ้าหมูหนึ่งครับผม
มาทีหลังมาท่านน่ะ
มา บ่อยู่ดอก สไตล์เขาบ่อยู่ดอกครับแต้มหนึงนะครับบ่อยู่บ่อยู่มื้อนี้
โอ้ มาทีหลังท่านแบบไหมจานแว่นไหม
อาจสิแซงก็บ่ฮู้ดอก
โอ้แน่นอนแน่นอนกระหังแน่นอนนี่ดี
โอ้ยบินดีเพิ่นนี่
นี่ครับกระหังครับผม บินหากิน
มื้อนั้นเขาเจ้าเอามาแลกอยู่เด้ล่ะ มอไซค์เวฟเก่ามาแลกบ่เอาดอกครับสักคันซ่อมเลยว่า
เอาอย่าง ที่
เสียมอไซค์เวฟเก่าๆมาแลกครับให้ไปซ่อมบ่ว่าซั่นบ่แลกดอกสำหรับ
นี่ครับผม บ่ได้สนใจกะ กิ่งกลางมากนะครับผม
โอ้ครับหลัง
จานแว่น
กระหังนี่ก็สิเก็บไปโดนอยู่ครับหลังนี้
มีการเจาะผาดผมนั่นนี่
ฮะ บ่อันนี้จอนั่นเข้าสปริงเด้งัดสปริงเด้ทางนั้น
นี่
จอไว้ทางงัดสปริงเด้ยามเขาใส่สปริง เดี๋ยวจะไปใส่เสานี่ครับอันนี้เสาใกล้ๆนี่
เจาะหมูหนึ่งครับผมจัดแล้วนี่แต้ม
เจ้าหมู่หนึ่งจัดแล้วครับผม
นี่จัดใส่ฟังยังไงใช่ไหมนะฟังนะ
เบิ่ง ใส่เสานี่ลองดู
มันมีขลุ่มบางๆตั้งอยู่นี่
อ๋อครับขนมบางๆก็ยังลิ้นเราเนี่ยวะลิ้นบางๆ
แมน แมนครับผมมีนกเขาของจานแว่นครับผม เบิ้ง เจ้าหมูหนึ่งจานแว่นจะทำแต้มที่สองโอ้นี่ต้นมะพร้าวนี่ ตัวขลุ่มครับนี่ จะขึ้นบ่ครับ นี่ต้นมะพร้าวนี่ครับ นี่ ตัวขลุ่มเลยครับผมนี่ โอ้ตัวนั้นมาหนีแล้วจานแว่นเอ้ย ตัวขึ้นของผมมาหนีวะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ใจพะเนียดครับผม เรียบร้อยโอ้ คือง่ายแต่ว่า
ครับผมมาแล้วโอ้ของก็ดีลีว่ะ
โอ
เยี่ยมครับ
้ บ่ได้คู่เลย
ครับ
ขลุ่มบางๆครับตัวนี้
สุดยอดครับผม
มา เคยมานั่มอยู่ กับจามัญญา มันออก
ครับ จากนั้นมาตาม2 ปีกว่าแล้วครับอะไรนกตัวนี้ครับ จานเงินมามือเดียวครับจัดเลยครับเจ้าหมูหนึ่ง้
โอ
ของก็ดีนี่ครับผม
หมูหนึ่งคือแน่นอนแต่ว่า
นกสองกุกว่ะ กุกเดียว
กุกเดียว
พอไปเป๋โอ้เจ้าหมูหนึ่งไหมโอ้เบิ่งครับเบิ้งปุ่น แน่นอนดีครับเสียงหน่อยเป็นจะซ้ำอยู่ครับตัวนี้ครับเนาะ
โอ้ แม่นแม่นเป็นตาจำอยู่
แมนแมนเดี๋ยวครับนะ
มีคารมบางๆแหละครับที่ว่าเคยได้ยินนะ มานำมันบ่เหยียบนก อาจารย์มันยามันคือลงนกเจ้ามือนี้วะ นั่นนกผมบ่ลงไหม
กับฟังแล้วก็เสียวโมไซเอางัวหน่อย้
โอ
มาแลกเลย
<laughs>
มาแลกครับว่างัวหน่อยมาแลกมาเนี่ยบ่เป็นว่าบ่อยากแลกหรอกมึงเลี้ยง
<laughs> เดินหนาบะหนาที่นั่นเลย
ไปปล่อยว่าเฮ็ดงานวะโอ้ แน่นอนครับหมานครับโอ้
โอ้ตัวนี้ไหม
แน่นอนโอ้ซ้ำครับซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวไว้แต่ซ้ำครับให้เขา
งามเลย
จักหน่อยนะเอาใส่หามัดให้เขากันโอ้บ่ได้หายเว้ย พอลูกพอละลูกโอ้ยเอื้อนลูกเลย
<laughs>
เยี่ยมครับผมเจ้าหมูหนึ่งครับผม
โอ้แซงจังไดวะ
บ่อยู่ดอก
มันต้องมีอีกเลยเนาะ
มีอีก
ไป
แค่นั่งก็สิออกแห้งอีกหลายเติบ
โอ้ ขนาดนกฝุ่นนกเขาของผมไม่เกิดมาพี่ครับพี่
นี่ต้องหมูหนึ่งเนาะ อันหมูสองหนักก็นี่อีกกันเอามานั่น
พี่
โอ้ยบอกไปทั้งนอกเลยนะ บ่เล่นด้วยนะครับเด้อบ่เล่นซื่อๆครับ
เอาเด่นมาหัวนะครับเนาะ
หมานครับหมานครับผมครับติดตามครับป่าเมืองการเสียงงี้ครับ
หมาน
กันคนฟังบ่ดีก็ว่าลูกผสม
แม่นลูกผสมนะ
จักครับตะมูมานำกันก็ว่าลูกผสมครับ จากนั้นก็ยังสงสัยอยู่ครับ
ตรวจดีนี่แล้วเนี่ย
จักย่านอยู่ซ้ำ
เจาะเลือดไปตรวจดีนี่แล้วนี่โอ้แน่นอนครับ
ลองแล้วครับผมหมานครับผม
พเนียดหมานี่ดี
ถุงกับถุงหมานถุงนี่
ว่าได้คู่เลย
ว้าย
เขาไปกระโดดเหยียบเพี้ยเลย
เจ้าเบิ่งค้อนมันแมงค้อนเขาเลยยังกวกธร้ณี
โอ เต โอ้แน่นอนแน่นอนครับไป เดี๋ยวย้ายไม้ครับผม
ครับผมไปติดตามครับ
เดี๋ยวพาจันแวนกิน น้ำกินกาแฟกันอยู่ร้านค้าทั้งนี้
แกแม่นเท่ากินเดียว
เอ๊ะรถนี่รถใครคุ้นๆครับเนี่ย
ครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าไปไงมาไงนี่
โอ้
ฮะ
สายลับแล้วนี่
สายลับโอ้
ไงได้กี่แต้มแล้ว
ได้เต็มเดียว อาจารย์ได้กี่แต้ม
ยังเลยพี่ก็ออกมา
เหรอ โอ้มาตั้งไกลมาเจอ
ไปเดี๋ยวลงก่อน
ไปไปไป นกก็ไม่ขันนี่
เอาลงมาเพื่อ
เหรอ
ดูข่าวยังนี่หน่อยป่ะ
ว่า
พิจารณาเหรอ
ไอ้ยัง
ไอ้คำถามผม
เป็นดุกยังเลย
ในภาษาตาย
เป็นไร
ก็ปูดจก
โอ้จกที่ไหน
ที่กันตนาเนี่ย
ปิดตำนานอีกแล้ว
โอ้ปีนานแล้วนกหมานด้วยโอ้
ครูพนมด้วย โอ้
เสียดายดิ
เสียดายอยู่
ถือว่าหมานด้วยนี่ ถือว่าหมานอยู่นะ
หมานอยู่
ใช้ได้เลย
หยุดที่เท่าไหร่เลย52 ตัว
<laughs> ถ้ามาคนเดียวว่าสิแวะไปหาอยู่เลยนี่
อ๋อครับ
พอดีจันแว่นน้ำกลนมาจันแว่นอยู่ข้างหน้า มาดูไหมนี่เนี่ยนกปินบ่ท่านขันอยู่เนี่ยปินเกิดครั้งยังวะ
เนี่ยมีนาตัว ทำเป็นมา
สายไฟ
นาใสอยู่นะเริ่มใส่ยังไง ยังเลย
นี่ผมมาจากนี่ นั่นน่ะนกว่ะใส่มันจะเน็บ เนี่ย ปินบดเล่นยังวะ
ว่าจะเข้าไปหาจานหลังจานหลังอยู่
จานหลังอยู่นี่
เออพึ่งจะมา
โอ้
นี่ก็พึ่งจะออกมา
นึกว่าจะไปทางไอ้อาทิตย์ ไปทางไหนกันป่าภูเขาบ่คิดเงียบ
จานซักบอกว่าอาทิตย์หน้า ให้พร้อมก่อนมานะ ไปไหมล่ะคือ
ที่หนาไป พวกนี่เขาเรียกไปสุพรรณนะครับ โอ้สามาต่างไกลนะมาพอ
<laughs> ว่าไอ้นู่นไอ้การบอก ก็คิดว่าไอ้การบอกเราหลกแล้วว่าวะ ใช่จริง
ตลด
ผมโอ้มาได้ติดกล้องครับเจ้าปิ่นก็ จัดเตรียมสองแล้วครับผมเสียงเล็กๆจี๊ดจี๊ด เสียงเล็กจี๊ดจี๊ดครับเรียบร้อยเลยครับผม มีนกเสียง ตัวอยู่นี่ครับผม แต้มสองกว่าจะมาครับโอ้กว่าจะไล่จานแว่นทัน ต้องออกแรง เอาจานแว่นโป๊ด
ไปตีปลาอยู่หันอีก
ใส่ โอ้ยเบื่อหลายพวกตีป้าเนี่ย
เจ้าไป เอ้ยนกดีดตายวันนี้
แต้มสองกว่าจะมา
เสียงซ้ำนกหวีดเลยป่ะ
เสียงจังลูกหวีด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  ลูกนก ลูกนกกำลังคูวีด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  ตาย ผู้หรือเมียจานแว่นดูหน่อยดิ
ผู้นะ โอ้ดากคือห่างแต่ตัวผู้อยู่หรอก จะก็ถือว่าถ้ากับ
ห่างจะแข็ง
ห่างแต่แข็งอยู่ แต่มันคู่อยู่ตัวผู้ดอกก้อยกับปูอยู่
ตัวผู้อยู่
แต้มที่สองครับผมเจ้าปิ่นก็กว่าจะมาให้กั้นครับผม ครับผม EP นี้ผมกับอาจารย์แว่นก็จะไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก็คนละสองแต้มเนาะ
เออมาตีเสมออะไรอย่างเดียว
มาตีเสมอให้ตีเสมอน้อยแต่ว่ามาแต่เช้ากว่า สองแต้มกับอาจารย์แว่นสองคน อาจารย์แว่นไปดีครับ
ดีครับผม
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอาจารย์นิบ
ครับ
เจอกันคลิปหน้า